บราวนี่ผงโกโก้มีหรือไม่มีเนยก็ทำได้ ไม่ใช้เครื่องตี นึ่งได้ อบได้ ใส่ถุงแบบนี้ขายได้ชิ้นละ 5 บาท ไปเริ่มต้นลงมือทำกันเลย ใช้ไข่ไก่เบอร์ 2 2 ฟอง ถ้าไม่มีไข่เบอร์ 2 ตีไข่แดงและไข่ขาวรวมกันแล้วชั่งน้ำหนักมา 110 กรัม เกลือเศษ1/8ช้อนชา น้ำตาลทราย 120 กรัม หรือครึ่งถ้วยตวง กลิ่นวานิลาครึ่งช้อนชา คนเป็นเวลา 3 นาที ถ้าใครมีเครื่องตีใช้เครื่องตีก็ได้นะจ๊ะ หลังคนส่วนผสมจะดูสีอ่อนลงแบบนี้นะคะ นำที่ร่อนแป้งมาใส่แป้งสาลีอเนกประสงค์ 65 กรัม หรือครึ่งถ้วยตวง ผงโกโก้ 25 กรัม หรือ 5 ช้อนโต๊ะ ผงฟูครึ่งช้อนชา ร่อนแป้ง ผงฟู และผงโกโก้ลงไปในชามผสม เติมเนยจืดละลาย 75 กรัม หรือ 6 ช้อนโต๊ะ ไม่มีเนยจืดใช้เนยเค็มได้ตัวบราวนี่ก็จะเค็มขึ้นนิดนึง ใช้มาการีนละลายก็ได้ หรือว่าจะใช้เป็นน้ำมันพืชก็ได้ในอัตราส่วนเดียวกัน ถ้าใช้เนยละลายรอให้เนยหายร้อนก่อนใส่ลงไปในส่วนผสมนะ คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน ส่วนผสมที่ได้จะมีความข้นหนืดแบบนี้ นำถาดขนาด 9x9 นิ้วปูรองด้วยกระดาษรองอบให้ทั่ว ถ้าเกิดว่าตัวกระดาษมันกระดกนะคะ ให้ใช้เนื้อบราวนี่เนี่ยมาแตะลงไปนิดนึง บราวนี่จะทำหน้าที่เหมือนกาวค่ะ ช่วยยึดกระดาษกับถาดให้ติดกัน ถ้าใครอยากได้เนื้อบราวนี่ที่สูงกว่าในคลิป ให้เปลี่ยนถาดให้มีขนาดเล็กลงนะคะ จะใช้เป็นถาด 8x8 หรือ 7x7 ก็ได้ เนื้อบราวนี่ก็จะสูงขึ้น เทบราวนี่ลงไป เกลี่ยให้เรียบ กระแทกพิมพ์แรงๆ 2-3 ครั้ง จากนั้นนำไปนึ่งหรือนำไปอบได้เลย ถ้าเกิดว่าใครจะอบด้วยเตาอบ วอร์มเตาอบให้เรียบร้อยทุกครั้งก่อนใช้ นำขนมเข้าอบที่ 170 องศาเซลเซียส ใช้ไฟบนล่างไม่เปิดพัดลม อบเป็นเวลา 20-25 นาที หรือจนกระทั่งสุกตามต้องการ เตาใครเตามันเตาแต่ละตัวแต่ละบ้านอาจใช้ระยะเวลาในการอบที่แตกต่างกันนะคะ ถ้าใครจะอบด้วยหม้ออบลมร้อนหรือหม้อทอดไร้น้ำมัน ให้ลองอบที่ 150 องศาเซลเซียสดูนะจ๊ะ หลังอบให้กระแทกพิมพ์แรงๆ 2-3 ครั้ง นำขนมออกจากพิมพ์พักผึ่งบนตะแกรงให้เย็นสนิท ตัวขนมจะไม่สูงมากนะคะ จะสูงแค่ประมาณนี้เท่านั้นเอง อย่างที่บอกไปแล้วนะ ใครอยากได้เนื้อบราวนี่ที่สูงกว่านี้ให้ลดขนาดของพิมพ์ลงหลังจากพักขนมบนตะแกรงจนกระทั่งเย็นดีแล้ว แนะนำว่าให้เอาไปแช่ตู้เย็นช่องธรรมดาสัก 1-2 ชั่วโมงก่อนตัด จะช่วยให้รอยตัดคมแล้วก็สวยขึ้น หรือจะแช่นานกว่า 1-2 ชั่วโมงก็ได้นะจ๊ะ ป้ามันใช้น้ำมันพืชทำได้จริงหรือเปล่ามาดูกันค่ะ ขั้นตอนทุกอย่างทำเหมือนเดิมเลยนะคะ แต่ว่าโถนี้เนี่ยป้าใส่เป็นน้ำมันพืชแทนเนยละลาย คนๆๆให้เข้ากันเทใส่พิมพ์ และนี่คือขนมหลังจากอบเสร็จ หน้าตานี่คล้ายกับตัวขนมที่ทำจากเนยมากๆเลยนะคะ แต่ว่าขอบอกนะ ขนมที่ใช้เนยทำอร่อยกว่ากันเยอะ ถัดมามาดูวิธีการนึ่งกันบ้างดีกว่า ก่อนผสมแป้งบราวนี่ให้นำน้ำใส่ซึ้งตั้งไฟต้มให้เดือดเตรียมไว้ก่อนนะ ผสมแป้งทุกอย่างเหมือนกับการอบในเตาอบได้เลย ในการนึ่งป้าจะใช้พิมพ์ขนาด 8x8 นิ้วนะ มาปูรองด้วยกระดาษไขรองอบให้ทั่ว สาเหตุที่ป้าเลือกใช้พิมพ์ขนาด 8x8 นิ้วเนี่ย เพราะว่าขนมที่ได้จากการนึ่งจะเตี้ยกว่าขนมที่ได้จากการอบอะค่ะ ป้าก็เลยลดขนาดพิมพ์ลง ใครจะใช้เป็นพิมพ์ 9x9 นิ้วก็ได้นะคะ แต่ห้ามมาบ่นนะว่าป้าหนึ่งทำไมนึ่งแล้วขนมเตี้ยจัง เทขนมลงพิมพ์เกลี่ยให้เรียบกระแทกพิมพ์แรงๆ คลุมถาดด้วยอลูมิเนียมฟอยล์เพื่อป้องกันไม่ให้น้ำหยดลงไปโดนหน้าขนมในระหว่างที่นึ่ง นำขนมลงนึ่งบนน้ำเดือดจัด นึ่งด้วยไฟกลางเป็นเวลา 40 นาที หรือจนกระทั่งขนมสุก ตัวนึ่งป้าเทสเฉพาะขนมที่ใช้เนยในการทำนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกไปแล้วอะค่ะ ใช้เนยมันอร่อยกว่าใช้น้ำมัน หลังจากขนมนึ่งสุกดีแล้ว เปิดฝาซึ้งออก ถ้าเกิดว่ามีน้ำหยดลงบนฟอยล์ให้เช็ดฟอยล์ก่อนนะ จากนั้นเปิดฟอยล์ออก นำขนมออกจากพิมพ์พักผึ่งบนตะแกรงจนกระทั่งเย็นสนิท นี่นะ ขนมที่ได้จากการนึ่งหน้าตาก็โอเคอยู่ เนื้อขนมที่นึ่งได้จากถาด 8x8 นิ้วก็จะสูงประมาณนี้นะคะ เมื่อขนมเย็นตัวดีแล้วนำไปแช่ตู้เย็นช่องธรรมดา 1-2 ชั่วโมงก่อนตัด ขนมก้อนนี้ป้าแช่ตู้เย็นมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ถาดนี้เนี่ยเป็นขนมที่ได้จากการอบด้วยเตาอบนะ ตัดขนมรอบแรกป้าจะตัดแบ่ง 5 ก่อน จากนั้นค่ะตัดแบ่งอีก 5 ตัวขนมจะกว้างคูณยาวอยู่ที่ประมาณ 4 เซนนิดๆนะคะ แต่ถ้าใครใช้วิธีการนึ่งแล้วใช้ถาด 8x8 นิ้ว ขนมจะชิ้นเล็กกว่านี้นิดนึง ขนาดของขนมปรับเปลี่ยนเองได้นะคะ แต่ว่าคิดต้นทุนใหม่เองอีกทีนะจ๊ะว่าต้นทุนต่อชิ้นจะอยู่ที่เท่าไหร่ ถุงที่ป้าใช้ในคลิปวันนี้เป็นถุงฝากาว ขนาด 7x7 เซนนะ ร้านวัตถุดิบเบเกอรี่มีขาย ถ้าใครหาซื้อไม่ได้เดี๋ยวป้าใส่ลิงก์ไว้ให้ที่ช่องคอมเมนต์นะ นำขนมที่ตัดแล้วใส่ลงไปในถุง ขนม 1 ชิ้นก็จะขนาดอยู่ที่ประมาณนี้นะคะ ดูนิดนึง ถ้าเกิดว่าเรานำขนมใส่ถุงเลย เนื่องจากความมันของหน้าขนมอะค่ะ หน้าขนมเมื่อแนบกับถุงมันจะดูเป็นด่างๆไม่ค่อยสวย เนี่ยเห็นไหมคะ หน้าขนมเขาจะมันๆนิดนึง ให้เรานำถุงแกงนะ ตัดเป็นชิ้นขนาดใกล้เคียงกับชิ้นของขนมแปะลงไป แล้วค่อยเอาขนมใส่ถุง แกะแถบกาวด้านหลังของถุงออกนะ แล้วก็ปิดฝาถุง เทียบให้ดูนะคะ ฝั่งซ้ายไม่แปะถุงแกง ฝั่งขวาแปะถุงแกงจะเห็นได้ว่าฝั่งขวาเนี่ยมันจะดูสวยกว่านะ แต่ถ้าใครไม่ซีเรียส ไม่อยากเสียเวลาแปะถุงแกงก็ไม่ต้องแปะก็ได้นะจ๊ะ ก็จะออกมาเหมือนฝั่งซ้าย อันนี้แล้วแต่นะ ป้าบอกว่าขายถุงละ 5 บาทได้จริงหรือเปล่าอะถ้าอยากรู้เดี๋ยวเรามาดูต้นทุนวัตถุดิบกัน ต้นทุนวัตถุดิบต่อ 1 สูตรหรือ 1 ถาด เนยจืดละลาย 14 บาท 33 สตางค์ คลิปนี้เนี่ยป้าใช้เป็นเนยผสมของออคิดนะคะ ซื้อมาจากแมคโคร เป็นกล่องกล่องละ 5 กิโล 955 บาท น้ำตาลทราย 3 บาท เกลือ 10 สตางค์ กลิ่นวานิลา 1 บาท ไข่ไก่ 9 บาท แป้งสาลีอเนกประสงค์ 2 บาท 15 สตางค์ ผงฟู 1 บาท ผงโกโก้ 5 บาท 35 สตางค์ ผงโกโก้อันนี้ป้าซื้อมาจากแมคโครนะคะ 500 กรัม 107 บาท เป็นยี่ห้อริช รวมต้นทุนวัตถุดิบ 1 สูตรหรือ 1 ถาดจะอยู่ที่ 35 บาท 93 สตางค์ 1 ถาดถ้าตัดแบ่งได้ 25 ชิ้นเท่ากับป้า ต้นทุนวัตถุดิบต่อบราวนี่ 1 ชิ้นจะอยู่ที่ 1 บาท 44 สตางค์ แต่ถ้าใครตัดชิ้นเล็กหรือชิ้นใหญ่กว่านี้จำนวนชิ้นได้แตกต่างจากป้าต้องคิดและคำนวณต้นทุนใหม่ด้วยนะคะ ต้นทุนวัตถุดิบต่อชิ้นรวมค่าถุงที่ใส่เนื้อบราวนี่ 1 บาท 44 สตางค์ ถุงตีไป 30 สตางค์ อันนี้ป้ารวมค่าถุงแกงที่ตัดแปะด้านบนแล้วนะคะ ถ้าคิดตามนี้เนี่ยต้นทุนวัตถุดิบต่อ 1 ชิ้นจะอยู่ที่ 1 บาท 74 สตางค์เท่านั้นเอง ต้นทุนวัตถุดิบแต่ละคนไม่เท่ากัน แนะนำให้คิดด้วยตัวเองอีกที และในคลิปนี้คิดให้เฉพาะค่าวัตถุดิบตามรายการที่แสดงไว้แล้วเท่านั้น อะไรไม่ได้เขียนแปลว่ายังไม่ได้คิดให้ แล้วก็ยังไม่รวมค่าที่ค่าแรงค่าแก๊สค่าน้ำค่าไฟค่าจีปาถะอื่นๆนะจ๊ะ ใครคิดว่าเฮ้ยขาย 5 บาทมันไม่คุ้มค่าเหนื่อยก็สามารถปรับเพิ่มราคาเองได้ตามต้องการเลยเด้อ เอาละค่ะสุดท้ายฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ป้าหนึ่งด้วยนะ วันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบาย สวัสดีจ้า